มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะฮะไปเที่ยวจังหวัดยะลานั่นเองฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องก็ออกเรียบร้อยครับ โดยครั้งนี้เราจะไปลงกันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะฮะ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะฮะ เราเดินทางด้วยสายการบินไทยไลออนแอร์นะฮะ เที่ยวบินเช้ามืดเลย ก็คือตีห้านั่นเองครับ และตอนนี้เราถึงที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวตามทางนะฮะ แล้วก็ไปดูว่าความเป็นอยู่ของจังหวัดยะลาเนี่ยน่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า และที่แรกที่เรามาเที่ยวนะฮะ ก็คืออุโมงค์ปิยมิตรครับ ภายในนะฮะจะเป็น อ่า หลุมหลบภัยนะครับ สำหรับสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะฮะ มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปในตัวด้วยนะฮะ ทุกนะฮะ ข้างในก็จะมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆเลย ระยะเดินทางเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะฮะ อันนี้นะครับเราจะเข้ามาในหลุมหลบภัยในที่ อ่าทหารแต่ก่อนเนี่ยนะฮะเข้ามาหลบภัย ในนี้นะฮะ ในจังหวัดยะลาเนี่ยก็จะสร้างอุโมงค์แบบนี้นะฮะ ความยาวเนี่ยยาวมากประมาณ สอง เมตรเลย อันนี้นะครับเป็นต้นไทรยักษ์นะฮะ อายุนับพันปีเลยนะฮะ ประมาณกี่คนโอบไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ใหญ่มากๆนะฮะ อันนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ฝนตกนิดนึงชุ่มฉ่ำ ก็โอเคนะ เพราะว่าเราเดินมาร้อนๆเนาะ ฝนตกก็โอเคหน่อย ก็เย็นหน่อยนะฮะ สภาพหน้าคือไม่ไหวและดันใส่เสื้อแขนยาวด้วย มันมาก น้ำตกข้างในนะฮะ ก็สวยมาก เป็นลำธารใสๆเล็กๆนะฮะ ธรรมชาติสุดๆไปเลย สุดยอด เนี่ยนะฮะ บรรยากาศ รอบๆนะฮะ ทีนี้เรามาเดินเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ ก็คือสวนดอกไม้นะฮะ เมืองในหมอกดอกไม้งามนั่นเองนะฮะ เป็นจุดเช็คอินนะฮะ ของจังหวัดยะลาอีกที่หนึ่งเลยนะฮะ สวยมากๆ ฟีลเหมือนอยู่เมืองเหนือนะฮะ เป็นดอกไม้พันธุ์ดอกไม้ที่หายาก แล้วก็เขาเพาะพันธุ์เองปลูกเองที่นี่เลยนะฮะ สวยมากๆ และธรรมชาติสุดๆ ถ่ายรูปและสวย ที่นี่นะฮะจะมีบ้านพักแล้วก็รีสอร์ทด้วยนะฮะ สำหรับใครที่อยากมามาได้เลยนะฮะ ที่นี่สวนพฤกษศาสตร์ ตกเย็นนะฮะ เรามาหาข้าวข้าวทานนะฮะ ที่นี่เบตงนะฮะ ก็คือเขามาเขาว่ามาที่นี่ต้องกินไก่เนาะ ไก่เบตงที่แบบว่าตัวใหญ่ๆนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะฮะ ก็คืออุโมงค์นั่นเองนะฮะ อุโมงค์เบตง ก็คือมันจะข้ามฝั่งไปยังชายแดนมาเลเซียเลยนะฮะ เป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยที่จะเข้าสู่ประตูมาเลเซียติดกันเลย ก็คือต้องผ่านอุโมงค์เนี่ยไป สวยมากๆ ผมไปถึงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชายแดน อ่า มาเลเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้านะฮะ อันนี้คือแลนด์มาร์คที่สำคัญของเบตงเลยฮะ คือทะเลหมอกนั่นเอง ว้าว นะฮะ ที่นี่สวยมากๆนะฮะ คือแบบว่าเป็นบุญตาที่ผมได้มา คือแบบผมมาเบตงเนี่ย ผมต้องการมาที่เนี่ยแหละ คือแบบมันดีจริงๆอ่ะ ดีมากๆและสวยมาก อยากให้ทุกคนนะฮะ มาเห็นด้วยเนื้อตานะ คือแบบคุ้มมากๆ และจังหวัดยะลาเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะฮะ คือเรามาเส้นทางหลักนะครับ ก็จะมีด่าน มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตำรวจทหารเนี่ยคอยอารักขาอยู่ตาม เขาเรียกอะไรอะ ตามทางเลย ที่นี่ไม่น่ากลัวนะครับ กลับเป็นเมืองสวยงามอีกเมืองหนึ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลย อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสที่นี่นะครับ ทุกคนใจดีและสวยงามมากๆ อันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่ที่จังหวัดยะลานะฮะ อันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลาเนาะ มาหาดสมิหลา เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องนะฮะ ที่นี่คือแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเลย ก็คือจะต้องมาถ่ายรูปคู่กับนางเงือกบีบมวยผมนั่นเอง ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย ใครมาแบบก็ต้องมาถ่ายรูปนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของสงขลาเลย ก็คือสสมิหลาเนาะ ทุกคนก็จะมานั่งชิลนะฮะ นี่เราใกล้กลับบ้านแล้ว คุณลุงก็จะไปส่งเราที่สนามบินนะฮะ ระยะทางก็ใกล้ๆนะครับ คืออยากให้ทุกคนได้มาเนาะ เพราะว่าที่เนี่ยดีมากจริงๆ สวยงามมากๆ ผู้คนใจดี เมืองสวย เขาว่ากันว่านะฮะ ยะลาเป็นผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทยด้วย ผมได้มาเห็นแล้วก็ อ่ะ จริงๆแหละ แล้วก็ที่นี่สวยงามมาก คุ้มค่ากับการที่ผมมามาก และไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะฮะ กลับกันนะครับ ที่นี่คือมอบความสุขให้ผมมากๆนะฮะ อยากให้ทุกคนได้มาเนาะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ มันดีมากจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มาแล้วสั้นๆไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย